สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนั้นมาหาเห็ดขม พ้อไข่เห็ดระโงกก็เลยมาเฝ้าครับ มื้อนี้ได้อีหลีครับผม มื้อนั้นได้ไปไข่หนึ่งครับ มื้อนี้มาดอกจุ่มๆ ครับผม เว้นไปมื้อหนึ่งครับ หมานๆ ครับมื้อนี้ โอ้ย พอแกงเลยครับ บ่ได้เอาของมาใส่พร้อมครับ ขี่รถมาเบิ่งซื่อๆ มีดก็บ่ได้เอามาครับ ปาดเอาอยู่บ้านครับผม เก็บเอาก่อน หมานแล้วครับ หมานแล้ว แต่เช้าเลยมื้อนี้ ดอกกำลังงามๆ ครับ มื้อนั้นได้อยู่ซื่อนี่ครับผม ก้อนเดียวโคโลเลยครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกอะ โอ้ย บานเบิด เสียดายเด้ คนอยู่ทางใน ของใส่ก็บ่ได้เอามาครับ มาหมู่บ้านก็จะได้ดอกจุ่มๆ ครับ โอ้ย ใหญ่ครับนั่น เสียดายเด้ ปวกขึ้น ปวกก็จะอึดแนวกินครับ โอ้ย เสียดาย เสียดาย เห็ดครับ ก็ได้ไปตื่มกันกับเห็ดระโงกครับผม โอ้ย ดอกเฒ่าไปแล้ว นี่ก็ปวกกิน นี่แหละครับ ก็ได้เก็บได้แกงครับผม เห็ดไข่ครับ เอ้ย เห็ดระโงกแล้วครับ ก็ได้ตื่มกันครับ คือมีดอกเดียวเนาะ ได้พอแกงแล้วครับ รวมกับเห็ดระโงกมื้อเช้านี่ก็สิได้หม้อใหญ่หนึ่งพุ้นละครับ ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งคลิปเด้อครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ